สวัสดีครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้เรามาปิดท้ายกันกับเย็นวันนี้ด้วยล้อตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อของ Nissan Almera ตัว Sportech นะครับเป็นล้อขอบ 15 นิ้วนะครับล้อตัวนี้นะครับเป็นล้อติดรถตรงรุ่นนะครับสเปค4รู100ใส่กับรถ Nissan 4รูได้ทุกคันนะครับมีอะไรบ้างนะครับก็พวก Nissan March Almera Note นะครับที่เป็น4รู100นะครับแต่ถ้า114เนี่ยจะใส่ไม่ได้นะครับก็คือพวก Nissan Tiida Sunny พวกนี้จะใส่ล้อตัวนี้ไม่ได้ นะครับวิธีดู100หรือ114ก็คือถ้าคุณมีไม้บรรทัดนะครับเอาวัดเลยระหว่างเส้นผ่าศูนย์กลางมาตรงนี้ มันคือ10เซนนะครับ100มิลเขาเลยเรียกกัน4รู100นะครับที่มามันคือตรงนี้นะครับที่เรามาดูหลังล้อกันนะครับล้อแท้นะครับวิธีดูนะครับตัวนี้นะครับล้อแท้จะต้องมีตานิสสันอยู่ นะครับเห็นไหมครับชัดเจนนะนิสสันนะครับเป็นขอบ15นะครับกว้าง5นิ้วครึ่ง นะครับกว้าง5นิ้วครึ่งนะครับแล้วก็ออฟเซ็ตตัวนี้นะครับออฟเซ็ตเดี๋ยวผมดูให้นะครับตัวนี้อยู่ที่40นะครับออฟ40นะครับล้อแท้ต้องบอกทุกอย่าง นะครับสวยงามนะครับชัดเจนให้ดูก่อนเลย นะครับพี่ๆท่านใดหาอยู่ทักมาได้นะครับล้อตัวนี้ใส่ได้กับรถที่ผมบอกไปนะครับยกชุดราคาไม่แพงนะครับซื้อล้อพร้อมยางคุ้มกว่าเปลี่ยนแค่ยางแน่นอน นะครับร้านเราชื่อว่าร้านต้นยางยนต์นะครับตั้งอยู่พระราม2บางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเล21หรือ21มา200เมตรติดถนนใหญ่ นะครับไม่ต้องเข้าซอยถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ